สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอคุยเรื่องชัชชาติอีกสักครั้งนะคะ ก็ อย่างที่เราทราบนะคะว่ามีติ่งชัชชาติอะที่ร้องตะโกนนะคะ บอกว่าฉันอยากตายแล้วยายอยากตายแล้วนะคะ มีนายกกี่คนกี่คนก็เหมือนเดิม อยู่ไปก็ไล่บอยอยากตายอยากตายนะคะ มันสะท้อนอะไรนะคะมันสะท้อนถึงความหมดหวังนะคะมันหมดหวังจริงๆนะคะ เขายังไว้หน้าผู้ว่าชัชชาติอยู่นิดนึงนะคะแทนที่จะบอกว่าโอ้ย เลือกผู้ว่ามากี่คนกี่คนก็เหมือนเดิมนะคะ แกเลี่ยงบาลีไปนิดนึงนะคะแกเลี่ยงบาลีไปว่าเลือกนายกกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิมนะคะ แทนที่จะบอกว่าเลือกผู้ว่าผู้ว่ากี่ครั้งก็เหมือนเดิมนะคะคือมันสะท้อนความหมดหวังนะคะและแกก็หมายความอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าตื่นขึ้นมาแกก็เจอทะเลนะคะจะหลับแกก็เจอทะเล พร้อมกับความกลัวพร้อมกับความเน่าเหม็นนะคะพร้อมกับความอึดอัดนะแกไปไหนไม่ได้นะเหมือนเสือติดจั่นไปไหนไม่ได้นะคะแล้วชัชชาก็ยังจะมาพายเรือเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรไหม อ๋อคือปัญหามันเห็นอยู่ทนโท่อะ คุณหน้าที่คุณคือกำจัดปัญหานั้นให้เร็วๆได้ไหม อย่ามาเสียเวลากับการถามว่าคุณมีปัญหาอะไรบ้างนะ อันนี้คือข้อผิดพลาดอีกข้อหนึ่งนะ ก็เห็นน่ะความลำบากความยากลำบากความไม่สะดวกรถติดน้ำท่วมไปมาลำบากทำมาหากินลำบาก นะคะมันทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ สิ่งที่ผู้ว่าทำก็คือตั้งวอร์รูมบัญชาการนะคะให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ไม่รู้แหละคุณต้องเอาน้ำออกให้เร็วที่สุดนะคะ แล้ว ติ่งชัชชาติก็ตาสว่างนะตาสว่างตอนนั้นเลยนะคะ ว่าเราเลือกอะไรมานะคะเราเลือกอะไรมา มันเกิดความผิดพลาดยังไงนะคะเพราะว่าความผิดพลาดของชัชชาติก็คือ รับประกันตัวเองรับรองตัวเองนะบอกว่าอุ้ยศึกษาปัญหามาขนาดนี้จบทางด้านวิศวกรรมมาที่ผมเลยนะคะจากเมืองนอกนะคะมียศมีตำแหน่งรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงนะคะจากสหรัฐอเมริกานะคะ ผมทำได้อยู่แล้วผมศึกษาปัญหามา2 ปีนะคะรู้ทุกมิตินะรู้ทุกมิตินะคะ รู้ เลิกอะไรนะลอกท่อเลิกท่วมนะมันเหมือนกับเรื่องง่ายๆเหมือนกับผู้ว่าคนอื่นเขาไม่เคยลอกท่อไม่เคยดูแลตรงนั้นเลยนะคะ แล้ว พอเจอปัญหาทำไง อุ้ย ขั้นตอนเยอะอุ้ยผมมีอำนาจแค่นี้โอ้ยเครื่อง อะไรอะ เครื่องสูบน้ำเก่าไม่ทำงาน แล้วผู้ว่าอัศวินเขาเคยบ่นอย่างนี้ไหม แต่ปัญหาเขาไม่เคยให้ประชาชนเดือดร้อน ข้ามคืนเหมือน ยุคชัชชาติเนี่ยนะคะ เขาแก้ปัญหาไม่ให้เกินข้ามวันข้ามคืนเลย แต่ทุกคนไม่เห็นค่านะคะคนกทมก็เหมือนกับไก่ได้พลอยอ่ะไม่เห็นค่า ในยุคท่านอัศวินนะไม่เห็นค่าโยนทิ้งนะคะ แล้วเขี่ยเอาอาหารใหม่ มันเหมือนไก่ได้พลอยนะที่เขาเปรียบเทียบอะ ถ้าคุณรู้จักใช้ผู้ว่าคนเก่านะ ชีวิตคุณจะไม่อย่างนี้หรอกไม่ทนทุกข์อย่างนี้หรอกนะน่าสงสารไม่น่าสงสารคนที่เขาไม่ได้เลือก แต่คนที่เลือก1,300,000น่ะนะคะ อีก ล้านคนน่ะที่เขา อีกล้านคนน่ะที่เขารู้สึกว่าเขาเลือกผิด อีก300,000น่ะดิฉันคิดว่าเป็นติ่งอ่ะยังไงเขาก็เลือกนะคะยังไงเขาก็เลือกเขาก็ว่าเก่งของเขาเขาว่าดีกว่าของเขานะคะ คืออันนี้ข้อผิดพลาดของชาติชาติเลยนะคะว่า ให้คำมั่นสัญญา ทำไม่ได้ก็ลาออก เขาเรียกว่า misleading นะ misleading ก็คือทำให้คุณเชื่อว่าเขาทำได้นะคะทำให้เขาเชื่อว่า เขาทำได้ คุณจึงไว้วางใจประเคนคะแนนให้เขาถล่มทลายนะคะแล้วเขาก็ได้ใจเอาตรงนั้นแหละ เขาก็ลันลานะข้อผิดพลาดของเขาครั้งแรกเลยนะคะฝนตกหาแรกนะ เขาลันลามาตลอดนะคะฝนตกหาแรกเขายังฉายหนังกลางแปลงอยู่เลย เขายังฉายหนังกลางแปลงอุ้ยฉายหนังกลางแปลงอุ้ยง่ายนะคะเดี๋ยวมันก็หมดนะ แต่มันไม่หมดเด็พอหาที่สองอ้าวยังไปเดินถามปัญหาเขาอีกนะ ไปเดินถามปัญหาเขาว่าเป็นไง เป็นไงคะปีที่แล้ว หนักปีที่แล้วเป็นไงหนักกว่าปีที่แล้วหรือยังไงเขาบอกไม่ใช่ปีที่แล้วไม่มีครับ ปี54ครั้งสุดท้ายนะคะอ้าวแล้วก็เดินไปอีกจม ผมมาศึกษาปัญหาว่าเขาปัญหาจริงๆเขาคืออะไรนี่คือเหตุผลที่ไปเดินถามประชาชนก็แม้ มีร่วมทุกข์ร่วมสุขดูซิมาถามหามาลุยน้ำมาเข็นรถมาช่วยดันรถอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเจอ คนทำงานหาแรกนะคะฝนตกครั้งแรกเลยนะคะที่เจอโอ้ยกลับบ้านเร็วนะครับ ก็กลับบ้านให้เร็วขึ้นเจอน้ำก็วิทเลยมันก็เกิดกลายเป็นว่าวิทสิวะทั่วทั้งกรุงเทพทั่วทั้งประเทศอ่ะเขาล้อเลียนอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดความผิดพลาดนะแล้วไปเจอกลุ่มเด็กผู้หญิงอีกท่านผู้ว่าเขาก็หมดหวังนะเขาถามว่าทำไมมันยังท่วมอีกอะไรเงี้ยบอกโอ้ยโลกร้อน นะโลกร้อนเกาหลีก็เป็นแบบนี้ อ้าว แล้วยังไงโลกมันจะมาร้อนเอาตอนท่านรับตำแหน่งผู้ว่าเหรอนะคะเขาก็งงสิเขาก็พูดไม่ออกอะนะ ก็เขาก็อุดบ้านอุดช่องหมดแล้วประตูหน้าต่างนะถ้าอุดได้เขาอุดไปแล้วแต่มันก็ยังเข้ามานะปัญหาของกรุงเทพอะผู้ว่ารู้ดีว่าปัญหามันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากน้ำมาตามท่อนะน้ำมันไม่มีทางไหลนั่นคือปัญหานั่นแหละคือปัญหาที่ท่านผู้ว่าจะต้องจัดการให้เร็วที่สุดนะคะจะทำยังไงให้เร็วที่สุดมันก็ต้องมีขั้นตอนอย่างที่ผู้ว่าอัศวินเขาทำคือก็ต้องเตรียมอ่าง เตรียมคลองเอาไว้ให้มันว่างเหมือนอ่างน้ำอ่ะเราเตรียมตุ่มเตรียมอะไรสำหรับใส่น้ำต้องเป็นตุ่มที่ว่างถ้าตุ่มที่เต็มมันก็ใส่น้ำฝนไม่ได้ใช่ไหม ก็เหมือนกันคลองก็ต้องระบายให้ล่วงหน้าไว้เลยเป็นเดือนไปเลยนะคะ เพื่อว่าฝนตกจะได้ไม่มีปัญหาแล้วอุตุเขาก็เตือนมา7 วันล่วงหน้านะคะ อันนี้คือความผิดพลาดนะคะ แล้วที่ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขมันจริงหรือเปล่ามาดู ไอ้ร่วมทุกข์ร่วมสุขไอ้ที่ว่าไปถามมีปัญหาไหมไม่หรือยังไงสบายดีไหมไม่ต้องไปถามเขาเลย ร่วมทุกข์ร่วมสุขคุณต้องแก้ปัญหาเขาเร็วที่สุด ต้องระดมต้องทำวอรูมบัญชาการนะคนนี้ไปทำนั่นเขตนี้ต้องทำอันนี้เขตนี้เสี่ยงนะไม่ใช่ไป ห้องพยากรณ์อากาศบอกว่าดูซินะความเร็วฝนจะมาเท่านี้นะ น้ำจะมีปริมาณเท่านี้นะจะตกลงที่ไหนคุณตรงนั้นประชาชนเขาไม่อยากรู้นะคะเขาอยากรู้ว่าคุณเตรียมอะไรไว้บ้าง คุณวางแผนที่จะเตรียมอะไรล่วงหน้าไว้บ้างไม่ใช่มาตั้งรับมาจะตั้งรับ ไม่ใช่นะคะคุณวางแผนพร้อมที่จะ ต่อสู้กับปัญหานี้ให้เขาไหมเพราะภาพที่คุณให้เขาไว้คือเขาจะไม่เจอสภาพนี้อีกเลยชั่วชีตลอดสมัยที่คุณอยู่ตลอดสมัยที่คุณเป็นผู้ว่าเขาจะไม่เจอศอกก็ทะเล คืบก็ทะเลศอกก็ทะเลนอนกับทะเลเขาไม่คิดว่าเขาจะเจออย่างนี้เขาจึงผิดหวังเขาจึงบอกว่าเขาอยากตายนะมันสะท้อนปัญหาของ1,300,000ที่แสนสาหัสในขณะนี้นะคะ อันนี้เราต้องพูดตรงไปตรงมานะคะถ้าไม่พูดตรงไปตรงมาเขาก็จะลันลาเห็นไหมคะเขาก็ไปจัดประชุมเรือแข่งเรือยาวมันแสดงถึงอะไร แสดงถึงว่าคุณไม่ได้จัดลำดับความสำคัญจริงอยู่มันอยู่ในแผนว่าคุณจะต้องประชุมวันนี้แต่ในขณะที่ประชาชนกำลังต่อสู้ กับน้ำอยู่อ่ะจราจรก็ติดเป็นปืดคนก็กลับบ้านไม่ได้ทหารก็ต้องมาช่วยถ่ายเทคนนะเอาคนไปลงนะที่ที่ปลอดภัยที่สามารถคุณจะต่อไปได้นะอันนั้นคือทหารเขาช่วยคุณเต็มที่นะ ทหารบอกว่าเขาจะช่วยคุณยังไงบ้างโทรมาหาคุณคุณก็ยังยักยักลังเลนะกลัวเขาจะได้หน้ากลัวเขาจะได้แสงนะไม่อยากจะพึ่งนะตัวเองเก่งตัวเองจะโชว์ฝีมือ one man show นะคือจะเอาอย่างนั้นเลยอะนะคะ แล้วยังไงคุณไปจัดเรือแข่งประชุมการแข่งเรือจริงอยู่คุณมีใน ตารางนะคะการประชุมคุณนัดคนมาเรียบร้อย แต่มันไม่ใช่วันนั้นที่คุณจะต้องทำคุณเลื่อนได้มันไม่ใช่เวลาแล้วทุกคนไม่มีเวลาจะเป็นนั่งอะไรนะจะแข่งแล้วจะเอาอะไรดีคุณยังจะมีสมาธิที่จะไปคิดถึงอย่างอื่นเหรอในเมื่อปัญหามันอยู่ตรงหน้าของคุณประชาชนร้องไห้ประชาชนจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ทุลักทุเลความอยู่ละยากลำบาก แล้วการออกท้องที่ของคุณสิ่งที่คุณควรมีคือถุงยังชีพ น้ำ ไม่ใช่คุณไปถามเขาสบายดีไหมป้าสบายดีไหมยายต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างพอเขาบอกเขาต้องการช่วยเหลืออ๋อคุณต้องไปร้องเรียนเอาเองตรงโน้นตรงนี้ฮ่ามันไม่ใช่ คุณจะต้องรีบรับเลยนะบอกว่าผมจะสั่งงานให้ผมจะต้องทำให้นะคะ อันนี้มันกลายเป็นว่าตัวตลก นะผู้ว่ากลายเป็นตัวตลกของกทมไปแล้วตอนนี้นะคะ เพราะมือแบเท้าแบไปแล้วตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลังแล้วตอนเนี้ยนะ คลองบางเขนต้องให้ทหารอาสามาลอกคลองให้อันนี้มันชัดๆอยู่เลยนะคะ นั่นมันเป็นเรื่องของการบริหารผิดพลาดนะคะ มันเป็นเรื่องของคนไม่มีประสบการณ์แต่อวดเก่งอวดรู้นะคะแล้วเป็น อะไรอ่ะเป็นการสร้างภาพให้เขาว่าตัวเองเก่ง แล้วชาวกรุงเทพก็ฝันนอนฝันหวานว่าอุ้ยฉันจะต้องไม่เจอฉันจะต้องตื่นมาลันลาฉายหนังวิ่งตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้านะคะ ออกกำลังกายเป็นเมืองแห่งความสุขเป็นเมืองแห่งการลันลา entertainment นะคะใครก็อยากมาเพราะมาแล้วมีความสุข มาแล้วลุยน้ำอย่างนี้เขาไม่มาแล้วนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้การเลือกตั้งคราวต่อไปคิดไว้เลยนะคะว่าจะต้องเป็นการแข่งกันอย่างชนิดว่าฟันต่อฟันนะคะเพราะว่าไอ้คนที่ดันทุรังนะคะจะอุ้มก็จะอุ้มนะคะคนที่บอกฉันไม่เอาแล้วฉันรู้เช่นเห็นชาติแล้วฉันไม่เอาแล้วผู้ว่าแบบนี้ก็ต้องแข่งกันฟาดฟันกันนะคะ แล้วถามว่า มันสายไปไหม3 เดือนนะผลงานชัชชาติ มันไม่สายนะคะชัชชาติยังมีโอกาสแก้ตัวอีก3 ปี แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าความผิดพลาดของตัวเองตรงไหน3 ปีก็ไม่มีปัญหาให้เวลา8 ปีก็ไม่มีปัญญานะ ให้เวลา12 ปีอีกเทอมหนึ่งก็ไม่มีปัญญานะคะฉะนั้นชัชชาติจะต้องรู้ว่าตัวเอง ปัญหาของตัวเองตรงไหนนะคะปัญหาของตัวเองตรงไหนนะคะอย่างที่ยังเคยพูดเอาไว้ผู้ว่าคนนี้ทำงานไม่เป็นหรอกนะเพราะในชีวิตเขาไม่เคยทำงานนะเขาเคยแต่แก้สมการบน แผ่นกระดาษอันนี้ไปทางนี้อันนี้ไปนี้นะ x บวก y บวก z กำลังสองถอดออกมาโอ้ได้เท่านี้โอ้อันนั้นได้แล้วผลลัพธ์ มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะคะ ผู้ว่าอัศวินคงจะต้องมีคนคิดถึงท่าน หลาย คนกทมจะต้องคิดถึงท่านผู้ว่าอัศวินนะคะเพราะว่าท่านไม่เคยบ่นเลยเครื่อง ปั๊มน้ำเก่าไม่เคยบ่นเลยก้มหน้าก้มตาทำวางแผนล่วงหน้าเป็น professional เป็นคนทำงานเป็นแต่คนกรุงเทพไม่รู้ค่าเนี่ยค่ะถ้าหากว่าคนเลือกผู้นำประเทศฉลาดนะคะคุณจะไม่ตกอยู่ในความยากลำบากหรอกคุณจะต้องมีอนาคตที่ดีแน่นอนนะคะดิฉันก็ฝากเอาไว้นะคะคนกรุงเทพครั้งนี้คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดของคุณนะคะไม่ใช่ว่าชัชชาติ อะไรล้านลาการไปถ่ายรูปเซลฟี่คือสิ่งที่ คุณต้องการนั่นก็คือคุณก็ได้แล้วคุณต้องการนะคะของแถมคือน้ำท่วมนะคะก็ฝากข้อคิดเอาไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ